ใครที่ไม่ชมช่องแนะนำตัวอ้วนกลมนะครับใครที่อยากจะเติมเกมมือถือสุดคุ้มนะให้คุณผู้ชมจิ้มมาที่คลิปนะครับหรือไลค์นะครับจิ้มมาเลยนะจ๊ะ ให้เลื่อนลงมานะครับแสดงเพิ่มเติมนะครับคลิกไปที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็จะเจอกับร้านเจ๊น้ำการค้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยร้านเจ๊น้ำการค้าก็จะจัดโปรนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Best Mobile นะครับ ที่นัน Kingdom นะที่จะจัดโปรแจ่มๆให้คุณผู้ชมตอนนี้ครับบอกเลยว่าโคตรถูกนะนอกจากนี้มีเกมอื่นๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจเติมเกมถูกนะก็ต้องร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผม โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Forsaken World นะครับในวันนี้ครับก็เป็นรีวิวอาชีพ Vampire นั่นเองนะครับก็ Vampire จะแบ่งเป็น2สายด้วยกันนะครับสายแรกคือแวมแดงนะครับก็คือ Flamebringer นะครับแล้วก็ แวมฟ้านะจะเป็น Shadowcrafter นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแวมแดงก่อนว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะครับไปดูที่ skill เลย skill แรกนะครับ Blaze Blast นะครับกระจายคมมีดไฟเป็นวงกว้างนะครับทำ damage เป็น AOE นั่นเองนะครับ ต่อไป Wind Blade นะครับยิงคมมีดด้านหน้านะครับเพิ่ม damage 5% นะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ First Strike นะครับโจมตีเป้าหมายต่อเนื่องนะครับโดยการเกานั่นแหละเกา skill ต่อไปครับLethal Bash นะครับโจมตีด้วยค้างคาว ต่อไป Flame Blade นะครับสร้างใบมีดโจมตีเป้าหมาย3ครั้งมีโอกาส 15% ในการเผาไหม้นะครับ skill ต่อไป Pyroblast นะครับ ปล่อยคลื่นไฟและเผาไหม้เป้าหมายนะครับ skill ต่อไป Death Shackle นะครับใช้โซ่ไฟดึงศัตรูนะครับ ต่อไปไปที่ special กันบ้างนะครับ Hellfire Fury นะครับปักโทเทมไฟนะครับมาไปหาเป้าหมายมีโอกาส 50% ลด cooldown skill พื้นฐานทั้งหมดนะครับ skill ต่อไปกากอยนะครับแปลงร่างเป็นกากอยนะแล้วก็ฟื้นฟูเลือดตัวเองนั่นแหละขยับไม่ได้แค่นี้ ต่อไป Flame Shield นะครับสร้างเกราะไฟซับความเสียหายจาก HP สูงสุดนะครับฟื้นฟูเลือดแบบช้าๆก่อนที่โล่จะแตกนะครับ อันนี้ก็เหมือนตัวชีพแหละอันนี้คือร้านสถานะนะครับ ต่อไป Flame Form นะครับ ปล่อยออร่าไฟเผาเป้าหมายนะครับ เป็น AOE นะ เพิ่ม ATK ให้ตัวเองแล้วก็เพิ่มความเสียหายไฟ 25% นะครับ ท่านี้ก็ค่อนข้างดีครับ เป็นท่าที่รีด damage ได้ดีมากๆเลย ต่อไปเป็นสกิล ulti นะครับSitting Flame นะครับ ก็ปล่อยลูกไฟนะครับ ไปกลับนะทำ damage รุนแรงและฟื้นฟูเลือดนะครับ ในส่วนนี้ยังแปลไม่หมดนะ ยังไม่ค่อยแน่ใจด้วยนะครับ แต่ว่าท่านี้แรงมากนะ บอกเลยว่าแรงมากๆครับ คู่กับออร่าไฟเนี่ยถือว่าโหดมากๆเลยสำหรับสายนี้นะ ต่อไปมาดูที่สกิล passive กันบ้างครับ สกิลแรกนะครับImpatience นะครับ เพิ่มความเร็วในการ ร่ายสกิลนะครับ อันนี้แปลไม่หมดด้วยนะ แปลไม่หมดนะครับ ต่อไปสกิลBoiling Blood นะครับ เพิ่ม cri แล้วก็กันธาตุนะครับ ต่อไป Heavy Fire Power นะครับ ถ้าเป้าหมายเลือดมากกว่า 50% ครับ จะเพิ่มเจาะเกราะ 30% นะครับ ถ้าเป้าหมายมี HP น้อยกว่า 50% จะโจมตีเราลดลงนะครับ หรือเบาลงนั่นเอง ต่อไปครับ Hellfire Power นะครับ เพิ่ม damage ไฟ แล้วก็เพิ่ม stack ไฟนะครับ สะสมได้สูงสุด 5 ครั้ง เป็นเวลา 8 วินาที มีโอกาส 15% ที่จะติดเผาไหม้นะครับ กับเป้าหมายนะ โดยรอบนะครับ อันนี้ก็เหมือนทูทูชีพแหละ ก็คือเมื่อไม่ได้โจมตีก็จะเด้งเลือดนะครับ ต่อไป Basic Start นะครับ เปลี่ยน damage ของสกิลRed Tide Bash นะครับ กับ Wind Blade นะครับ เป็นธาตุไฟนะครับ ต่อไป Armor นะครับArmor Proficiency นะครับ อันนี้ก็ถ้าเราใส่ชุดผ้า5ชิ้นนะครับ ก็จะได้ cri นะครับ damage ไฟแล้วก็ cooldown นะ แต่ถ้าใส่เกราะเบาเนี่ย ก็จะได้ Magic Attack นะครับ แล้วก็แม่นยำ แล้วก็ speed แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูแวมฟ้ากันบ้างนะครับ ต่อไปมาที่ Shadow นะครับ Caster กันบ้างนะครับ ต่อไปมาที่แวมฟ้านะครับ Shadow Caster นะครับ สี่สกิลแรกเหมือนกันนะ อันนี้จะข้ามไปมาที่สกิลนี้ก่อนเลยครับ Radiant นะครับดูดซับ HP จากเป้าหมายนะครับ และ slow 50% นะ ต่อไป Flying Servant นะครับเรียกค้างคาวโจมตีศัตรูนะครับ เป็นสกิล AOE นะ วงกว้างนะครับ อ๋อ ลืม โทษที แล้วก็ slow เป้าหมาย 50% และฟื้น HP ด้วยนะครับ ต่อไป Scare นะครับ ปล่อยเอาแรงเสียงนะครับ ลด ATK เป้าหมาย 5% นะครับ ต่อไปมาที่สกิล Special บ้างครับ White Form นะครับดำดินโจมตีเป้าหมาย สามารถเคลื่อนที่ได้นะฮะสกิลนี้ก็อารมณ์ประมาณว่า burn นั่นแหละเป็นการ burn นะครับ แล้วก็สกิลนี้ดำดินไม่แน่ใจว่า monster หรือศัตรูจะโจมตีเรากลับได้ไหมนะผมไม่ค่อยได้สังเกตนะครับ เดี๋ยวไว้ว่ากันที่เซิร์ฟไทยแล้วกัน อันนี้เหมือนเดิมนะสกิลกากอยนะครับ ก็ชาร์จเลือดนั่นแหละ ต่อไป Wind Blast นะครับ แปลงเป็นค้างคาวโจมตีด้วยคลื่นเสียงนะครับลดการฟื้นฟู HP 8 วินะครับการโจมตีมีโอกาส 33% หยุด cooldown เป้าหมาย3วินาทีนะครับ อันนี้คือลักษณะเหมือนเดิม ต่อไป skill Shadow Wind นะครับเรียกกลางคืนนะครับเพิ่ม ATK นะครับแล้วก็กันธาตุ 20% นะครับ ต่อไป Heart Link นะครับขโมย HP เป้าหมายโดยรอบนะครับเป็น skill AOE นะจนกว่าเป้าหมายเนี่ยจะออกจากพื้นที่หรือ skill หมดเวลานะครับ เพิ่ม speed ในการเคลื่อนที่นะครับ ไม่ใช่ <laughs> ผิดนะ speed ในการเคลื่อนที่ลดลง 50% นะยิ่งเป้าหมายน้อยลงเท่าไหร่ก็จะเพิ่ม ATK สูงขึ้นเท่านั้นด้วยครับ My Lifestyle นะครับดูดเลือดเป้าหมายในการต่อสู้ทุก3ครั้งนะครับ ครับนี่อ่านว่าอะไรวะเนี่ย Crack Full Win หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะอันนี้เพิ่มความแม่นยำนะครับแล้วก็แปลไม่หมดเลยนะในส่วนอื่นผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่แม่นยำมีแน่ๆนะครับ ต่อไป Combat Skill นะครับเพิ่ม ATK และการไล่ skill เพิ่ม ATK ของตัวเอง 3% เป็นเวลา 10 วินะครับสะสม stack ได้สูงสุด 5 ครั้งนะครับ ไป Vampire Power ฟื้นฟูเลือดเมื่อ HP น้อยกว่า 33% นะครับอันนี้ยังแปลไม่หมดนะ อันนี้ก็เหมือนเคยฮะเมื่อไม่ได้ต่อสู้ก็จะเด้งเลือดนะครับ อันนี้ Basic Start Conversion นะครับ เปลี่ยน damage ของBlade Blast นะครับและ Flame Strike เป็นธาตุลมนะครับ ส่วนนี้เหมือนเดิมนะ Armor Proficiency นะครับก็นั่นแหละได้ stack ตามที่เราใส่ชุดเบาชุดอะไรนั่นเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดภาพมาที่การโชว์ skill ของทั้ง2สายนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับให้ดูภาพรวมแล้วกันเหมือนตอน teaser นั่นแหละนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับอาชีพแวมไพร์ในวันนี้ครับก็หวังว่าจะถูกใจนะครับแฟนๆหลายๆคนที่รออาชีพแวมไพร์นะครับสำหรับเกม Forsaken World นะครับก็ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มาชมช่องแม่ดำตัวกลมเป็นครั้งแรกครั้งที่2ครั้งที่3ก็ตามแต่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยที่จะได้รอรับชมคลิปใหม่ๆจากผมเป็นคนแรกนะครับสำหรับวันนี้ครับช่องแม่ดำตัวกลมหรือช่อง blackcat เนี่ยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับ จุ๊บๆจ้า